ก็ดีใจมากก็วงสวงแล้วก็ได้เวลาเริ่มต้นของแฟนบอยแล้วแหละว่าแบบว่าจริงๆก็มีการทํางานกันมาอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้ก็ได้โอกาสในการเปิดวงสวงแล้วก็แถลงข่าวให้ทุกคนได้รู้ว่าแฟนบอยจะเริ่มแล้วน่แต่ี่กวลงส่การมาอยังการเตรียมตัวเปลยเอ่อการเตรียมตัวก็จริงๆก็ทยอยเตรียมตัวมาหลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าบทแฟนบอยเนี่ยจะต้องแบบ บทเป็นบทเข้มข้นมากมันเลยจะต้องแบบทําการบ้านเยอะมากแล้วก็ทยอยทาการบ้านให้ส่งน้องเรนะียนเวิร์กช็อปเนาะเพราะว่าก็เป็นไถ่เรื่องแล้วก็เลยส่งให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ผมกล้าสอนน้องๆทุกคนเนาะก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีหนักใจอะไรที่สุดคะในเรื่องนี้เราหันุกหันใต้หังาหนักใจก็คือเออเราหันใต้หังหมาไม่หนักใจนะ แบมั่นใจด้วยสองเนาะักแสดงแบบมั่นใจนักแสดงเพราะว่าก็มีการแบบเตรียมตัวก็ว่าเราเราเสียงไม่ได้โกหกนะคะไม่ได้โกหกแอบแอบเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีจริงๆก็อีกน่าจะนับเป็นวันได้เนาะเราก็อาจเราก็จะเปิดกล้องแหละอ่าสนเรื่องนี้อยู่ตรงไหนก็ว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความแบบคำพูดแซ่บ ใช่คำพูดใครแซบสุดคำพูดใครแซบสุดเอออุ้ยแซบปดเลยอยู่ที่ใครจะเริ่มแซบตอนไหนอ่าจะ่อยอยู่ที่ว่าใครจะเริ่มแซบตอนไหนนะเออหลอกไหมนะก็ไม่น่าหลอกเพราะมันมีสิ่งนั้นอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็คิดว่าก็จะเพิ่มทวีคูณความแซบเวลาเราแบบ เราเล่นทุกคนได้ดูทุกคนจะแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอือแค่พูดหรือว่าเออมีการกระทำด้วยนะก็คำพูดด้วยการกระทำก็ได้การกระทำมาก่อนหรอให้มีคำพูดจบได้สวยแม่จบแข้งผมติดตามอยู่เมื่อกี้ก็คิดว่าก็คิดว่ามันก็เรียกว่า เย็ดทความแซบเนี่ยเรียกว่าความเข้มข้นดีกว่า <Yeah. S 2> เพราะว่ามันเข้มข้นมากตอนน้องอ่านบทะ่ะวันหนึ่งเราอ่านบทได้ไม่เกินแบบสองตอนอะ่ะเหมือนอ่านด้วยกันอ mm ่ะ hmm. อ่านได้ไม่เกินสองตอนเพราะว่ามันหนักมากเนาอ mm hmm. ก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นโรแมนติกดราม่าแอบใส่คอมดี้เล็กน้อย mm hmm. ใส่โรแมนติกเยอะๆ mm hmm. แล้วก็ใส่ดราม่าเยอะๆ mm hmm. ด้วย mm hmm. เพราะฉะนั้น แต่ว่าไม่มีเบสออนทูสตอรี่ของใครนะคะไม่มีไม่มีใช่ไม่มีใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่เอาหมายสารและไม่เอาอะไรทั้งนั้นค่ะอ้องแบบวลยใช่เพราะเป็นเรื่องของใครก็ไม่รู้แรางขึ้นมาใหม่เราต้องต้องใช้คำว่าอ่านแท็กเอาดีกว่าเอาล่ะไม่ใช่โยนออกไปไม่ใช่แบบไม่ใช่ต็อคือถ้าสมมติว่า แฟนบอยอออีพีหนึ่งก็ให้ไปดูแฮชแท็กแฟนแฟนบอยอีพีหนึ่งเอาแล้วแบบเราคุยอะไรกันไม่ได้หมายถึงแบบจูจูใส่แฮชแท็กปึ้งพูดถึงเรื่องนี้มันไม่ไคอย่เดียวเราไม่แข่หาใครใช่ไม่แข่หาใครไม่โยนหาใครและไม่มีใครอย่าโยนมากลัวกลัวทำก่อนนะครับแฮปปีอนะคะตัวนี้ตันนี้ก็ไังทม่ขอมาแล้วก็ เป็นแบบใครคือจะเป็นตัวละครที่ไม่มีในนิยายด้วยก<า>็อยาให้ทุกคนรอรุ้นกันนะครับว่าตัวละครพันตอนแรกชื่อไทยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนพี่ก้าเปลี่ยนแบบน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นพานดูว่าแ,แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอ,อติดตามเขาว่าตัวละครเน,นี้ยจะ,ะดีกว่าปยังไงแล้วก็แบบส่งผลยังไงต่อนเนื้อเรื่องครับผมแล้วก็เข้ามาเนี่ยเพราะว่าทำอะไรแล้วตัวละครนี้มีข้างๆไหมครับครับ กเรื่องทสเรื่องแรกเรื่องแรกเราไม่ดีแต่เรื่อีค่ะค่เขาถอมว่าเาบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่งอื่นได้ไหมเดียะเลียนุกอย่างี้ก็ันก็จะเปลี่ยนฝั ant, ่งวจะเปลี่ยนฝั่งหรอี่เราจะไยฝั่รือหรออาจย์หรือเปล่า ไม่ถึงหนูมันเป็นละครโลกยังไม่ว่าอะไรเลยเออเออตอนนี้เียงในหัวคือหนูพูดป๊อปป๊อปป๊อปกินเนื้อออกมาเจอกันในห่วคือหนูไปถึงลิวเลยนะใช่แค่เป็ห่วงนะคะเพราะหลายคนแหละจะเป็นห่วงว่าเอจะเกิดแบบหูเดินรอบกองอะไรหรือเปล่าก็ต้องมีมีกฎนหมคะไม่มีกฎอะไรแต่ว่าก็ให้เป็นห่วงกันเองเถอะค่ะเพราะว่า อื้มอร่ดีเดมอยู่กับพี่อ๋ออาร์เซฟ์อ่ะเซฟอยู่ด้วยไม่ได้หรอเซฟดูข้างหลังเขาหัวขนาดนั้นในเลื่องนี้จะยากไหมเรื่องสองจะยากผมว่ายากนะครับยากกว่าตอนกินผี้าแล้วก็ทั้งตอนที่แบบไปแบบในแชมเปนส์ลีนะครับมันยากกว่าต้องฝากไหมไม่ฝากฝากเราในพี่วีไหมหรือยังไง ฝากฝากเอาเลยลูกอูจะทำตามใจหนูแม่ไม่ห้ามสปอยเลยทั้งนั้นฝากตัวละครไทยแล้วก็ฝากฮัจจิแล้วก็ฝากพี่พี่มิสเตอร์แฟนบอยด้วยนะครับไม่ได้กอดกันอู่คนดูแลไ่นะครับใข่นะครับพี่ไงเดี๋ยวพี่ดูไัจดิได้แกอันนี้ไม่ได้งอนกันอยู่ใช่ปะเออโอเคแม่ไม่รู้แม่ไม่รู้ไม่ไม่กอดพอดีไปลูก ไม่มีอะในกองจะสงบสุขไหมลูกสงบมากเลยองบสุหรือเ่าไม่รู้ก็นิดหนึ่งนะน้องแพทน้องแพทตอนนี้มีป่วยนิดหนึ่งก็นอเดยให้าไปพังออไหวไหมไหวครับไหวอ่ยังไหวยังใจสู้อยู่ยังใจสู้ปูะคองไว้นูกปะคองไว้เออดูแล กช่ใช่มาแล้วนอกจากคู่นี้คูอ่อื่นนายยังไงคะคุณต้องเจมก่อนอเจมก่อนครับผมผมเจมนะครับผมรับบทเป็นนายครับผมก็ถ้าตามเรื่องย่อก็คือเหมือนเป็นคู่จิ้นที่มีกระแสเอ็ดที่มีกระแสแรงกับเติร์ดนั่นเอง,เองใช่ใชครับผมเติร์ก็คืออูนั่นเองครับผมก็ยังนี้ก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่คูกล้าพูดเลยครับว่าเข้มข้นมากมากแล้วแบบมันเป็น เนื้อเรื่องที่เราทั้งหมดรู้สึกค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็อินกับมันมากๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่ามันใกล้กับสายงานอาชีพของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับคือแบบว่าพี่เยมแพ็กแล้วนะไรก็ไรรือเปล่าพี่ยังไม่แพ็คเลยไรก็ไรเอาหรออาจจะยังไม่ไม่ไ์แบบจริงจริงอ่ะอยากจะบอกว่าตัวละครทุกๆตัวที่อยู่ในเรื่องครับมันมีเหตุและผลหมดเลยใช่ไม่มีตัวร้ายในเรื่องนี้ แล้วก็ไม่มีตัวดีด้วยใช่เดี๋ยวพี่รอดูเลยเรื่องจริงนะเป็นรื่องจริงเันแน่จะดูแทนได้ดูเซลไปยังไงอ่านหน้าแล้วดูได้เลยไหมอ่านหน้าแล้วดูได้เลยไหมช่วยช่วยนะครับพี่ก็เป็นแบบนี้แหละตอนช่วงแรกยอกอันนี้ยอกอันนี้ยอกไปจริงไปจริงไม่ไม่คืออยู่ในเรื่องก็ อ่าผมก็จะนั่นแหละครับถ้าใครอ่านนิยายของมิสเตอร์แฟงบอยก็จะรู้ว่าเป็นยังไงเออเหมือนเปิดกล้องเลยมั้งยะเหมือนปกก็เปลี่ยนเปิดกล้องแล้วผมจะเก็บซีนนี้เอาไปฉายจริงทุกคนจะได้ออกกล้องคนถามคำถามด้วยก็ฟิลไหมคะก็ฟิลพี่เจมไหมคะพี่บว่าแบบ อินเนอร์มันมแรงค่ะจริงจริงทุกคนเนี่ยคิดว่าแบบอินเนอร์ตรงนั้นแร้งใช่ไหมแก็มันเหมือนเหมือนเจมแต่จริงๆไม่ใช่นะหมายถึงว่าเจมอาจจะเล่นแรงแล้วเจมจะรู้สึกบัญยาปบญญยังตัวเองหมายถึงว่าเจมจะรู้สึกว่าพี่มันพูดได้หรอวะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าแกละครแกตัวละครพูดไปเลยเพื่อนอะไรงเงี้ยก็ทุกคนจะคิดว่าอันเนี้ยเหมือนเจมแต่ก้าวว่ามันไม่เหมือนเลยตอนของก้ารู้สึกว่าตัวละครกับเจมห่างกันเยอะมาก เพราว่าตัวละคกเจมนั้นเฮ้ยเนูปล่อยอยู่ถ้าพูดถึงความเก็ดในเรื่องที่เจนจะเก็ดแค่ไหนเออนะ้าเพูดถึงความเกในเรื่องที่เจจะเกแค่ไหนเท่ากันทุกคนเชื่อกันไหมจริง้า้า้าพูดใส่อย่างนี้ก็คือองนได้ลองพิ้มลูกอ่ะอ่าเอน้ำม โอเคแนวดีเจมส์อยากรู้ว่าเรื่องนี้ที่เจนจูนมาฟูไหมหรือว่าจะปล่อยให้เขาไม่หาอุ้ยเุ้ยอุ้ยเออถ้าเจมอ่ะยังไม่หามาให้แม่ไม่ถ่ายเแม่ก็ไม่มีให้ก็มันไม่มีใครมาเพราะพวกนี้มันปวดมาเยอะเหมือนกันใช่หรอคะมองไม่เห็นอะไรเลยเราไม่เห็นเลยใช่ไหมหมายก็แบบว่าจริงๆแล้วคือจะพูดไงดี เวลาใครจะเข้ามาก็จะมีแบบสามทหารเสรือของท่ายก่อนออใช่เป็นการอครอ,อ,อคือเป็นบุคคลที่ห้าเอ่ยงามเลยเจริงๆคือคำว่าสามทหารเสรือคือแบบว่าเขาจะคอยดูคอยแบบปรับไมซ์เซ็ตหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าการที่แบบว่าจะมีใครมาเล่นคู่ด้วยด้วยกันเนี้ยมันต้องแบบมันต้องเชื่อใจกันในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราผมก็เลยรู้สึกว่าเออแต่ตอนนี้ก็ยังโฟกัสกับการเป็นนายในแฟนบอยก่อนใช่เลอ่คุณนั่นแหละค่ะ ครับผมพร้อมไปเรื่อยโอเคพร้อมไปเรื่อพร้อมครับพร้อมครับำมีจะร้องละโอ้ยเพิ่งร้องครับผมเออกปวลดรู้ปวดหนุกคือเอาจริงผมผมว่าน้ำตาในเรื่องอาจจะไม่ได้ m m oh, okay. oh. มีแค่พี่นายก็ได้นะเออมีคนทำให้หนูร้องไห้นอกจากพี่นายด้วยหรอไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ ไม่มีเลยจะรอกตัวพี่ยอมไงฮะยอมยอมทำไมอะบุงไม่นว่าแต่ละตัวละครมีความมีความแจ้งมีความผิดอะไรย่งเงี้ยแล้วอย่างแบบเทฟอย่างแพทรี้เราสามารถใส่เธอไม่ได้เลยเพราะดูวฉาจริงๆอ่ะหนูคิดว่าเรื่องนี้เป็นโซย์วร์ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดในวงการบันเทิงพี่ๆน่าจะรู้ว่าวงการบันเทิงมันก็สนุกสนานอยู่มนพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ มันคือการสควยโวแหละคือการแบบก้าวขึ้นไปคือการแข่งขันมีทั้งคนที่คอยอุปถัมภ์แล้วก็มีคนที่คอยที่จะแบบเ,เข้าใจผิดอย่าก็าจะไม่ค่อยเรียกในเรื่องนี้ว่าเขาจะค่อยมาทําลายเพราะว่าในวงการเราก็ไม่ได้มา,มาทุกคนเตรียมตัวมาทําลายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกคนมาเหมือนมาด้วยความเข้าใจผิดบางอย่างในการพูดต่อในการใช้ข่าวลืออะไรเนงะี้ยก็ก็จะมีเยอะในเรื่องนี้ แล้วถามว่าใส่แซ่บๆยังไงลงไตเลนแสดงทุกคนใต้กิ๊กใต้ก็เลยย้อนกลับไปว่ามันคือการแบบเอาตัวรอดของทุกคนที่จะต้องเออ่ไม่โดนอะไรทั้งนั้นต้องก้าวขึ้นไปข้างบนเพราะว่าแมแสดงทุกคนมีบทีมงานที่จะต้องดูแลแล้วก็ทํางานด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเอาตัวรอดในมือแบบนี้แหละแล้วคือเรื่องนีูตกับเป็นมาเป็นผู้หลักแล้วต้องแบบวิวเขายังไงบ้างเนี่ต้องผิวอะไรเลยค่ะเอ้ย <ๆ S 2> ทำไมอะคะ อ่าไหนแกบอกไปแล้วแกยิ้มบอกทุกคนอ่าอ่าอ่พูดมาหนิ่มแน่คืออันเนี้ยคืออันเนี้ยที่รู้สึกนะคือมันเหมือนตอนเปิดอ่ะพูดได้ควายดีไดโอ้ไม่เอาดิป่ะโดนโดนหลอนในหมดแล้วเป็นเส้นเลยโดนจนโอ้ก็าลัจะพูดหมดแล้วหล่ะอะไรที่เป็นบทไม่ต้องออกมาอาไม่หมดไม่บทไม่ใช่หมดอาไม่หมดได้อาไม่หมดได้รู้รู้สึกว่า แบบทำลายผมกับน้องอะไรเงี้ยที่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในการเลนี้จนถึงตอนนี้คล้ายๆกับเรื่องอ๋อลีเลดลีเลดเลยหรอลีเลดอยู่ใช่ใช่แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะมีเาเรียกว่าภาพที่มันใกล้ๆครับผมก็คือเดี๋ยวรอดูว่ามันจะรีเลดยังไงใช่ มาดูจินครับอะไรคะเรื่องนี้ครอมดูแลใครไม่ร e> okay. ู้จะดูแลไม่ได oh, ้ไม่แบกภารกดูแลต้องการจีนจะหอมตลอดแต่แต่ได้ดูแลหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ต้องดูแล อย่างปากกากระตุกโอเคฝากากเดี๋ยวอ่อากก่อนอย่างให้นผมก็วาน้องๆแบบช้ำๆต่อบนะโอเคก็ต่ okay. อต่อมิสเตอร์บันเลยคะแล้เร็วนี้ก็จะเปิดกล้องแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยดูแล้วก็อาจจะแบบช่วยเป็นกําลังใจในตลอดการถ่ายทําซึ่งจริงๆแล้วก็ว่ากําลังใจเหล่านั้นก็เป็นสิ่งสําคัญกับนักแสดงมากๆแล้วก็ทีมงานด้วยเอก็คิดว่าเราจะทําอย่างเต็มที่เลยเพื่อให้ทุกคนแบบ ได้รสชาติใหม่ๆของ iver, อมันดีเวิร์บเนาะก็ะคือเข้มข้นสีแซ่บหลักสุดๆส,ดสายแก่เก่าไหมสายแก่เก่าสายแก่เก่าด้วย,ยแท้แจกว่า ดีเปิดกล้องเถอะคือแยากลองดูแล้วคือตอนนี้ก้ามีมีคิวเปิดกล้องแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่าก้ายังรู้สึกว่าเดี๋ยวเราเปิดกล้องหนึ่งคิวก่อนแล้วก็ลองออกกล้องก่อนเอ้ยออกกล้องวะออกกองก่อนแล้วดูว่าแบบแคกเตอร์สเียนไหมเพราะว่ามันแอบยากจริงๆตัวก้าคิดว่ามันยากจริงๆเพราะฉะนั้นก็ก็คิดว่าอยากให้ทุกคนเป็นกําลังใจให้เยอะๆเลยเร็วๆนี้ปีนี้ได้ดูแน่นอนอี แปลนดำเต็มที่คำพูดพี่ก้าแล้วเซฟไม่ได้สปอร์อะห้องดำหลายรอบเลยล่ะชมเลยรอบเดียวนะตอนนี้น่ากลัวมากเราจะเป็นห้องดำใช่ต้องแบบทั้งดำทั้งชมพูก็ทำรพี่ออฟรีโนเวทห้องดำไปเลยนะฮะถือว่าได้ใช้จะเปลี่ยนชื่อเป็นมิสเตอร์แฟนบอยห้องเดิมมิสเตอร์แฟนบอยเหรอก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเนาะก็ประจวบเหมาะกับ อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจับอิดล้องแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็รันก็คิดว่าก็วางแผนทุกทุกอย่างมาดีมากแล้วก็ไม่กระทบกับอะไรเลยอืมไม่ต้องปวดได้ดูปีนี้แน่ได้ดูปีนี้แน่นอนโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ